เราก็ถอดแผงคอออกครับ แล้วก็เอาลูกปืนคอรถมอเตอร์ไซค์ฟีโน่ออกครับ เราจะเริ่มจากตัวบนนะครับ รางลูกปืนตัวบนแล้วก็มาตีลูกปืนรางตัวล่างออกนะครับ จากนั้นเราก็ เอาลูกปืนอันใหม่เนี่ยครับ มาเป็นชุดแบบนี้เลย แล้วก็แถมจระบีให้ด้วย แล้วเราก็ใส่เข้าไปครับ ใส่ลูกปืนเข้าไป เสร็จปั๊บเราก็ เอาแฮนด์มาสวมกับที่เดิมครับ แล้วก็ใส่น็อตล็อกแฮนด์เข้าไป น็อตล็อกแฮนด์ก็จะมี2ตัวนะครับ มันขบกันอยู่ แล้วเราก็ไขน็อตล็อกแฮนด์เข้าไป เสร็จแล้วเราก็เอาแฮนด์มาใส่กลับที่เดิมครับ แล้วก็ล็อกแฮนด์ด้วยน็อตเบอร์ 14 เสร็จแล้วครับ วิธีการเปลี่ยนลูกปืนคอ